สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนออนไลน์ตอนที่สองแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ในยุคสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า เนี่ยนะคะ ที่มันยังระบาดอยู่นะคะลูก ตอนนี้ถึงแม้ว่าโรงเรียนเรายังจะไม่เปิด แต่การเรียนรู้เราก็ยังต้องพัฒนาต่อไปนะคะ เราจะอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้นะลูก เราก็เรียนไปก่อนนะคะ คุณครูมีความตั้งใจมากนะคะ ลูกที่มาอัดคลิปสอนให้หนูนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้ฝนฟ้าอากาศที่บ้านคุณครูจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะ คุณครูจะพยายามพูดให้มันเสียงดังๆ ฟังชัดนะคะ เพื่อแข่งกับสายฝนและเสียงฟ้าร้องที่อยู่วันนี้นะคะ ลูก อ่ะ ก่อนอื่นนะหนู หนูเตรียมสมุดขึ้นมาเลยค่ะ ลูก พร้อมเรียนหรือยังคะ สมุด ดินสอปากกายางลบลิควิดอะไรเตรียมให้ขึ้นมาพร้อมเลยนะคะ อยู่ในท่าอยู่ในโต๊ะบริบทที่พร้อมเรียนแล้วนะลูกค่ะ พร้อมหรือยังอ่ะ คุณครูจะ share screen ความรู้ให้เราเลยนะคะ ทีนี้หนูเอาสมุดขึ้นมาลูกแล้วก็จดวันที่ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หนูดูคลิปวิดีโอนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย หนูก็เขียนวันที่วันนั้นลงไปทันทีนะคะ ห้าทับหนึ่ง ห้าทับสอง ห้าทับสาม ห้าทับสี่ จะเขียนวันที่ไม่เหมือนกันนะลูกแล้วแต่คาบวิชาที่หนูจะได้เรียนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำบุพบทนะคะ สอนโดยคุณครูเปรี้ยวเองนะคะ คนเดิมนะจ๊ะลูก เออ จุดประสงค์การเรียนรู้ของคลิปตอนที่สองนี้นะคะลูก นักเรียนสามารถใช้คำบุพบทได้ถูกต้องนะคะ ใช้ให้มันถูกนะคะ ก่อนอื่นเราไปเรียนก่อนเลยนะคะ ว่าคำบุพบทคืออะไรอ่ะ มันอยู่ในชนิดของคำเจ็ดชนิดนะคะปสามเขาได้เรียนเรื่องคำนามคำสรรพนามคำกริยาแล้วนะคะปสี่เรียนเรื่องอะไรมาชนิดของคำนะคะปห้ามาก็มาเรียนเพิ่มคำบุพบทนั่นเองนะคะ บทนี้ที่คุณครูกำลังจะสอนอยู่นี่เองนี่นะคะ อ่ะดูกันเลยนะคะ คำบุพบทคือคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำหรือประโยค เพื่อให้รู้ว่าคำหรือประโยคที่อยู่หลังคำบุพบทนั้น อยู่ข้างหลังมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับคำหรือประโยคที่อยู่ข้างหน้าอย่างไรนะคะ อ่า คำที่อยู่หลังบุพบทนั่นเองนะคะ หน้าที่ของคำบุพบทมีไว้ทำไมนะคะ เป็นคำที่ใช้นำหน้าคำนาม คำใช้นำหน้าคำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ หรือนำหน้าประโยค ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือกลุ่มคำให้ต่อเนื่องและสัมพันธ์กัน จำไว้เลยนะคะ ลูกคำบุพบทใช้เชื่อมคำนั่นเองนะคะ ทีนี้ คุณครูลืมบอกไปหนูเขียนคำคำว่าคำบุพบทแล้วหนูก็ลอกไปกด pause วิดีโอไว้ก่อนคือ stop วิดีโอไว้ก่อนนะคะแล้วหนูก็ลอกตามนี้ เขียนให้สวยงาม พอหนูลอกเสร็จแล้วหนูก็เปิดวิดีโอต่อนั่นเองนะคะหน้าที่ของมันคืออะไรอันนี้ก็จดนะคะลูกไม่ใช่นั่งดูเฉยๆแล้วก็นั่งยิ้มนั่งหัวเราะครูอยู่ไม่ได้นะคะเราจะต้องเรียนแล้วได้ความรู้ไปด้วยนะคะลูกต้องได้งานด้วยนะคะเขียนหน้าที่ของคำบุพบทลงไปนะคะ นี่ เขียนลงไปเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ประเภทของคำบุพบทอันนี้ก็จดนะคะลูกอ่ะเริ่มจดได้เลยนะคะหนูก็จดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเรียงบรรทัดลงมานะคะไม่ต้องไปวาดเป็นกรอบเป็นวงอะไรเงี้ยอันนี้คุณครูทำสไลด์มันสวยงามเฉยๆนะคะคำที่หนึ่งคำบุพบทอ่าประเภทที่หนึ่งนะคะบุพบทบอกตำแหน่ง สองบุพบทบอกเวลานะคะสามบุพบทบอกความเป็นเจ้าของสี่บุพบทบอกที่มาหรือสาเหตุ ข้อห้าบุพบทบอก สิ่งคาดหวังนะคะเชื่อมออกมาแล้วเป็นสิ่งคาดหวังและข้อสุดท้ายนะคะคำบุบุพบทบอกความเกี่ยวข้องนะคะในหนังสือเรียน ทั้งที่คุณครูเอามาทำสไลด์นี้ให้ให้หนูๆนะคะลูก หนังสือแต่ละเล่มจะใช้ คำไม่เหมือนกันนะคะประเภทของมันแต่ก็ไม่เป็นไรนะลูกเราเรียนแล้วเราเข้าใจก็พอนะคะมันจะมีบุพบทบอกตำแหน่งบอกเวลาบอกคาดหวังบอกความเป็นเจ้าของเนี่ยที่มันตรงกันแทบทุกเล่มนะคะแต่ ในคลิปวิดีโอสอนเนี้ยคุณครูจะยึดหลักตามภาษาพาทีหนังสือเรียนที่เราเรียนเนี่ยแหละลูกมันจะได้เข้าใจตรงกันนะคะเวลามาเปิดเทอมมาแล้วก็จะอ๋อคุณครูพูดเรื่องนี้นะคะมันจะได้สื่อสารเข้าใจกันนะคะ อ่ะเราไปดูประเภท ที่หนึ่งเลยค่ะ คำบุตรบุพบทบอกตำแหน่งอ่าบอกตำแหน่งมีคำว่าใต้ บนริม ชิด ใกล้ ไกล ที่นอกในนะคะ นี่คือตัวอย่างที่ยกมาให้นะลูกถามว่าที่จริงมันเยอะกว่านี้ไหมเยอะค่ะมีมากกว่านี้อีกนะคะอันนี้คือตัวอย่างยกมาเพื่อให้หนู นึกภาพออกเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูตัวอย่างประโยคนะคะคุณครูลืมบอกให้หนูคัดคำบุพบทบอกตำแหน่งนะลูก ในกรอบสีเหลืองเนี่ยอ่ะประเภทที่หนึ่งมีอยู่กี่คำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีเก้าคำนะลูกหนูก็เขียนเขียนลงไปนะคะเขียนแล้วก็เว้นเว้นเว้นกันไว้นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ผมมีกล้องถ่ายรูปอยู่ในกระเป๋า ขีดเส้นใต้สองเส้นหนูคัดประโยคเสร็จแล้วใช่ไหมคะหนูก็ขีดเส้นใต้สองเส้นใต้คำว่าในแทนการใช้ตัวหนังสือสีแดงนะคะหนูไม่ต้องเอาปากกาแดงมาเขียนคำว่าในนะลูก เอาสีน้ำเงินนั่นแหละเขียนนะคะแต่หนูก็ขีดเส้นใต้สองเส้น ใต้คำว่าในแทนเพื่อเป็นการเน้นย้ำว่าเนี่ยคือคำบุพบทนะคะ ต่อไปประโยคที่สองเรานั่งเล่นชิงช้าที่สวนสาธารณะนะคะ ขีดเส้นใต้คำว่าที่นั่นเองอ่ะประโยคที่สามเด็กๆนั่งบนหลังคุณพ่อ ขีดเส้นใต้คำว่าบนนะคะ จบแล้วสามประโยคต่อไปไปดูคำบุพบทบอกเวลาเขียนหมายเลขสองนะคะ คัดคำว่าแต่ตั้งแต่ณ เมื่อจนจนกระทั่ง คัดลงไปเรียบร้อยนะคะโอ้โหกด pause กด stop ไปก่อนลูกแล้วหนูก็คัดนะคะในในวิดีโอจริงๆคุณครูมันไม่สามารถรอได้เป็นชั่วโมงนะลูกคุณครูทำพยายามทำวิดีโอให้มันสั้นที่สุดนะคะส่วนวิธีหนูที่หนูคัดน่ะหนูจะต้อง stop ไปก่อนนี่โอเคหยุดไปก่อนแล้วก็คัดให้มันเสร็จแล้วหนูก็มาเปิดฟังต่อที่คุณครูพูดนะคะ ตัวอย่างประโยคฉันอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กจนโตเห็นไหมคะบอกเวลา ขีดเส้นใต้คำว่าตั้งแต่นะคะ เมื่อวันเสาร์ฉันไปเที่ยวกับเพื่อน ขีดเส้นใต้คำว่าเมื่อ นะคะเป็นการบอกบุพบทบอกเวลานะคะ ครบแล้วสามประโยคต่อไป โอ้ยยัง <laughs> คุณครูแกล้งหนูหรือเปล่าไม่ได้แกล้งลูกอ่ะคุณครูคลิกยังไม่หมดนะคะเราทำงานบ้านจนกระทั่งดึก ขีดเส้นใต้คำว่าจนกระทั่งนะคะลูกเนี่ยเป็นการบอกเวลานะคะ ต่อไปประเภทที่สามคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ในนี้มีตัวอย่างสองคำนะคือคำว่าแห่งกับคำว่าของอ่ะมันอาจจะมีเยอะกว่านี้นะคะแต่เอามาสองคำพอตัวอย่างประโยคมีสามประโยคเหมือนเดิมค่ะ ญี่ปุ่นเป็นเมืองแห่งความฝัน ขีดเส้นใต้คำว่าแห่งนะคะ แตงโมชิ้นนี้เป็นของฉันขีดเส้นใต้คำว่าของนะคะประโยคที่สามครอบครัวของเราอบอุ่นมากขีดเส้นใต้คำว่าของนะคะ ได้แล้ว ต่อไปประเภทที่สี่คำบุพบทบอกที่มาหรือสาเหตุนะคะ มีคำว่าด้วยโดยเพราะเหตุจาก ฟอนต์ตัวหนังสือที่ครูมาลูกมันเป็นตัวหนังสือที่ไม่มีหัวนะลูกคุณครูมาเอาเอามาจาก Facebook นะคะก็คือคุณครูไม่ได้ทำใหม่ก็คือเอามาจากเขาเลยเพื่อความเร่งเร็วนะคะแต่เวลาหนูเขียนงานส่งครูอย่าลืมนะลูกภาษาไทยเป็นอักษรที่มีหัวนะคะหนูก็เขียนมันมีหัวด้วยนะคะขอร้องนะลูกอ่ะ อธิบายแล้วนะคะมีอยู่ห้าคำนะคะคัดเสร็จแล้วไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะฉันมีความสุขเพราะได้ทานอาหารฝีมือแม่นะคะขีดเส้นใต้สองเส้นคำว่าเพราะ ต่อไปประโยคที่สอง เราได้ของเล่นมาจากคุณยายขีดเส้นใต้สองเส้นคำว่าจากนะคะ ประโยคที่สามคุณพ่อเดินทางโดยเครื่องบิน ขีดเส้นใต้คำว่าโดยนะคะ โอเค อ่าประเภทที่ห้าคำบุพบทบอกสิ่งคาดหวังก็คือคาดหวังอะไรหลังจากคำเหล่านี้นะคะเช่น เพื่ออันนี้ว่าเพื่อนะลูกไม่ใช่พอพึ่งนะเนี่ยอันนี้เป็นพอพานนะคะเพื่อต่อแก่แด่เฉพาะสำหรับอ่ามีอยู่หกคำมีมากกว่านั้นแต่เอาเอามาแค่หกคำพอนะคะ ตัวอย่างประโยค แม่ทำทุกอย่างเพื่อลูก ของขวัญชิ้นนี้สำหรับคุณตาขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยนะลูกไอตัวหนังสือสีแดงอ่ะ ครูถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียนอืมแก่นักเรียนขีดเส้นใต้สองเส้นคำว่าแก่คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะลูกคำว่าแก่ ในประในตัวอย่างประโยคนี้คุณครูถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียนคำว่าแก่เนี้ยในประโยคนี้เป็นคำบุพบทแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่าคุณครูของฉันแก่ อ่า ใช่ครูเปรี้ยวหรือเปล่านะคงจะไม่ใช่หรอกนะครูน่าจะเด็กสุดแล้วแหละในโรงเรียนนะคะ <laughs> ครูของฉันแก่ คำว่าแก่ในประโยคนั้น เป็นคำวิเศษบอกลักษณะ เห็นไหมคะว่าคำว่าแก่เหมือนกันแต่ไปอยู่ในประโยคที่ต่างกัน ความหมายชนิดของคำคำนั้นก็จะเปลี่ยนไปทันทีถ้าอยู่ในประโยคนี้เป็นคำบุพบทถ้าอยู่ในประโยคคุณครูของฉันแก่เป็นคำวิเศษฉะนั้นหนูไม่ต้องจำว่าคำว่าแก่เป็นคำชนิดไหนแต่ทุกครั้งเราจะบอกได้ว่ามันเป็นคำชนิดไหนนะคะให้เราดูที่ประโยคและบริบทที่อยู่ข้างหน้าและข้างหลังคำนี้นั่นเองนะลูกนะคะ พอจะเข้าใจไหม ครูว่าเข้าใจแหละถ้าไม่เข้าใจก็เอาไว้เจอกันตอนเปิดเทอมแล้วอธิบายซ้ำอีกทีนะคะ ต่อไปประเภทสุดท้ายคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง โดยด้วยอันตามจากกับ มีอยู่หกคำนะลูกหกคำอ่ะคุณครูยกนิ้วผิดเดี๋ยวจะว่าคุณครูมั่ว <laughs> หกคำนะคะเขียนลงไปคัดลงไปสวยงามนะจ๊ะเออคุณครูลืมบอกว่าเขียน เขียนตัวครึ่งบรรทัดก็ได้ลูกอันนี้เราไม่ได้คัดลายมือนะคะเขียนตัวครึ่งบรรทัดโอเคตัวอย่างประโยค ฉันชอบอ่านนิทานกับนิยาย ขีดเส้นใต้สองเส้นคำว่ากับ ผมปั้นดินน้ำมันตามคำสั่งของพี่สาวขีดเส้นใต้สองเส้นคำว่าตามนะคะ ดูสีนั่นแหละลูก พ่อหั่นหัวหอมด้วยมีดขีดเส้นใต้สองเส้น คำว่าด้วยนะคะ จบแล้วนะคะลูกสำหรับคำบุพบทนะคะ ความหมายคำบุพบทมีอยู่หกประเภทนะคะเรียนหนูจดเสร็จหรือยังคะจดเสร็จแล้วก็ไปเริ่มทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะงานชิ้นที่สองคะแนนที่สองสำหรับการเรียนออนไลน์นี้นะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะ ว่าเป็นอะไร ชิ้นที่สองนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์นี้นะคะ เลือกคำบุพบทต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างให้ได้ใจความเหมาะสม คุณครูมีคำมาให้สิบห้าคำอ่า ป ห้า แล้วนะคะ จะทำงานเล็กๆน้อยๆไม่ได้แล้วต้องทำงานที่มันเก่งๆเลยนะคะ ดูในตัวหนอนนี่ลูก อ่ะ พยายามดูให้มันเป็นเป็นตัวหนอนนะคะ คุณครูพยายาม create สร้างสรรค์ออกมาให้มันเป็นตัวหนอนนะลูก อ่ะ หนูดูสีก็ได้ หนูจะเขียนอ่ะคำว่านอก ต่อ เพื่อ กับ แด่ โดย แห่ง สำหรับ บน ด้วย ตั้งแต่ ถึง เมื่อ แก่ ตาม ทั้งหมด สิบห้า คำนะคะลูก หนูจะเขียนบรรทัดละห้าคำก็ได้ อ่ะ สามบรรทัด ต้องคัดคำ สิบห้า คำนี้ลงไปก่อนนะคะ หนูไม่ต้องวาดตัวหนอนเหมือนครูนะลูกนะคะ มันจะยากเกินไป เขียนเรียงกันเฉยๆนะคะ คัด สิบห้า คำนี้ลงไป อ่ะ เริ่มค่ะ ลงมือทำ คัดให้เสร็จก่อนนะคะ เอาคัด อ่ะ สมมุติว่าหนูคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห เร็วมากเลย แค่กระพริบตาเดียวนะคะ stop วิดีโอแล้วก็คัดนะคะลูก แล้วก็มาเปิดดูต่อ โอเค คุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ข้อหนึ่ง พ่อแม่ทำจุดๆๆเพื่อลูก เราจะใส่คำว่าอะไรดีนะ ให้มันเพื่อให้ประโยคนี้ถูกต้อง ใช้คำบุพบทให้ถูกต้อง ข้อสอง เขาทำงานชิ้นนี้จุดๆๆเดือนก่อน ข้อสาม น้องนั่งเล่นอยู่จุดๆๆบ้าน ข้อสี่ เขาเดินทางไปสิงคโปร์ สิงคโปร์วันจันทร์นะคะ ข้อห้า อาจารย์ทูลเกล้าถวายหนังสือจุดๆๆสมเด็จพระเทพ คัดประโยคนี้ทั้งห้าประโยคนี้ลงไปค่ะ ตรงที่เป็นจุดๆหนูก็ขีดเส้นใต้คือเว้นไว้นะลูกเพื่อเติมคำเว้นไว้เยอะๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเติมแล้วมันเบียดมากๆเงี้ยดูยากนะคะ เว้นไว้เยอะๆหน่อยประโยคมันก็ไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่นะลูก ต่อไปข้อหก โจทยื่นฟ้องจุดๆๆศาล ข้อเจ็ดเด็กชายตู่ชอบทะเลาะวิวาทจุดๆๆเพื่อนๆอยู่เสมอคัดลงไปนะคะ ข้อแปดเขาไปจุดๆๆบ้านนานแล้ว ข้อเก้า พ่อให้เงินจุดๆๆขอทาน ข้อสิบ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเป็นพระบิดาจุดๆๆประวัติศาสตร์ไทยนะคะอ่ะข้อสิบเนี่ยอาจจะใช้สองบรรทัดก็ได้นะลูกเพราะว่าประโยคมันยาวนะคะ อ่าหนูก็คัดลงไปนะคะเออแล้วก็เป็นช่องว่างไว้นะคะข้อสิบใช้สองบรรทัดนะลูกเพราะมันยาวนะคะต่อไปข้อสิบเอ็ด อาหารจุดๆแขกเรือสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อสิบสอง หนังสือที่วางอยู่จุดๆฉันหายไปไหน ข้อสิบสาม นายป้อมบริจาคเงินจุดๆเสด็จพระราชกุศลเป็นจำนวนเงินสองร้อยล้านบาท เสด็จพระราชกุศลก็คือนายป้อมเนี่ยมอบเอ่อ บริจาคเงิน ให้พระมหากษัตริย์เองนะคะสองร้อยล้านบาทเลยนะลูกอ่ะข้อสิบสี่ เราเดินชมสวนหลวงรเก้าจุดๆความเพลิดเพลิน จะเติมเข้ามาเลยดีนะ ข้อสิบห้าเขาให้การจุดๆความเป็นจริง นั่นเองนะคะ คัดประโยคลงไปทั้งสิบห้าประโยคนะคะข้อสิบสามนี่ใช้สองบรรทัดนะลูกเพราะมันค่อนข้างยาวนะคะ ทำงานให้เรียบร้อยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะคุณครูจะบอกทริคนิดนึงวิธีทำนะคะ เวลาเติมประโยคที่เติมคำอย่างนี้มันมีคำสิบห้าคำใช่ไหมลูกแล้วก็ประโยคสิบห้าประโยค หนูเติมข้อที่มันง่ายก่อน โอเคหนูได้ข้อไหนก็เติมข้อนั้นแล้วก็ขีดติ๊กไว้ข้อนี้เติมแล้วเติมแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องทำหนึ่งถึงสิบห้าเรียงกัน ทำข้อหนึ่งทำได้ข้อสองทำไม่ได้โอ้ยากจังเลยคิดไม่ออกก็นั่งคิดอยู่นั่นแหละคิดไม่ออกข้อสองก็นั่งอยู่นั่นแหละสรุปงานไม่เสร็จสักทีนะคะ ก็ถ้าหนูไม่ได้ข้อสองใช่ไหมข้ามไปข้อสามเลยอ่ะข้อสามก็ไม่ได้อีก ข้ามไปข้อสี่อ่ะข้อสี่ทำได้เติมอันนี้ ข้อห้าข้อหกทำแล้วข้อสุดท้ายข้อที่มันยากๆมันก็จะเหลือคำตอบที่มันตรงกับมันพอดีแล้วหนูค่อยมาเลือก อืมมันน่าจะเติมคำนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะวิธีหลักวิธีเติมเติมคำในประโยคเนี่ยลูกง่ายมากนะคะข้อไหนที่มันไม่ได้ก็ข้ามไปก่อนนั่นเองนะคะคุณครูครับผมไม่ได้สักอันเลยครับ อ่าถ้าไม่ได้สักอันลูกกลับคืนไปเรียนอ่า คลิปวิดีโอใหม่นะคะเปิดดูใหม่อีกรอบลูกทำความเข้าใจหรือง่ายๆค่ะคุยกับเพื่อนคุณครูเปรี้ยวสั่งบทแบบฝึกหัดบทที่สองมาแบบนี้เราไม่เข้าใจเลยอะเราอยากเราเธอทำยังไงอะเธอสอนเราหน่อยดิเออนี่คือเด็กฉลาดลูกไม่ได้ก็ถามเพื่อนแต่มันจะมีเด็กอีกประเภทหนึ่ง ครูเปรี้ยวสั่งแบบฝึกหัดบทที่สองอ่ะมันยากมากเลยอ่ะขอลอกหน่อยได้ไหม ย้ำว่าลอกหน่อยได้ไหม ในชีวิตนี้ลูกจะไม่คิดอะไรเลยเหรอลูกสมองที่อยู่ในหัวเราเนี่ยใช้นะคะใช้ให้มันเกิดประโยชน์ให้มันฝึกนะคะลูกให้เรา พัฒนาตัวเองให้มันเก่งขึ้นนะคะอ่ะ สำหรับ อ่ะหลังจากอธิบายเรียบร้อยนะคะเรียนเรียนเจ็บเรียนจบแล้วแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะทำลอกแบบฝึกหัดครูอธิบายเรียบร้อยแล้วนะคะมีใครสงสัยไหมถ้าสงสัยให้ แอดไปที่ไลน์กลุ่ม ผู้ปกครองนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถามให้หนูงงอันนี้ค่ะ หนูต้องทำยังไงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วครูที่ปรึกษาหนูครูประจำชั้นจะส่งข้อความมาหาคุณครูเองนะคะ ว่าทำแบบไรนะคะสำหรับอันนี้ขอบคุณสื่อการสอนน่ารักน่ารักสวยๆนะคะ จากเพจ Facebook จับกระดาษมาสร้างสื่อบายครูอิงนะคะ เป็นเพจที่แชร์ การศึกษาได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็สวยมากเลย คุณครูขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูก็สอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในตอนที่สองนะคะคำบุพบทนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้มันถูกนะคะ ลูกมีคะแนนเก็บนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย